หวานรถอ้อยคว่ำเลยล่ะค่ะ หมาก ปริญซุ่มเซอร์ไพรส์ต้อนรับคิมกลับบ้าน ทำคนโสดตาร้อน เรียกได้ว่าคลั่งรักไม่แผ่วจริงๆเลยล่ะค่ะ สำหรับคู่รักซุปตาร์น้อยสีหมาก ปริญและคิมเบอร์ลี่ ที่อีกไม่กี่เดือนข้างหน้าเนี่ยก็เตรียมงานมงคลครั้งใหญ่ หลังจากฝ่ายชายนั้นได้คุกเข่าขอแต่งงานไปเมื่อปีที่แล้ว และล่าสุดเนี่ยก็มีโมเมนต์น่ารักน่ารักมาให้แฟนคลับ mk นั้นได้ฟินจิกหมอนกันอีกครั้งค่ะ หลังจากที่สาวคิมนั้นได้เดินทางไปทำงานที่ต่างประเทศ พอแลนดิ้งกลับถึงประเทศไทยปุ๊บ ก็มีช่อดอกไม้สวยๆ จากว่าที่สามีมาต้อนรับอย่างอบอุ่นเลยล่ะค่ะ โดยหนุ่มหมากนั้นได้บอกว่า บอกเขาเลยว่าเอาสดใสสดใส ขณะที่สาวคิมนั้นก็เขินม้วนตอบกลับด้วยน้ำเสียงสุดน่ารักว่า อุ๊ย น่ารักที่สุดเลยขอบคุณครับ พร้อมยังโพสต์คลิปผ่าน ไอ จี Story ด้วยแคปชั่นสุดหวานด้วยว่า The sweetest welcome thank you เรียกได้ว่าเป็นโมเมนต์การต้อนรับกลับบ้านที่น่ารักอบอุ่นสุดๆไปเลยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ